สวัสดีเช้านี้ที่ตลาดสามัคคีชัยครับ บรรยากาศตลาดเช้าอู่ข้าวอู่น้ำ บ่ได้เข้าตลาดเหิงเติบครับ มาแวะเวียนกันจักหน่อย แวะตลาดจักหน่อยครับ ก่อนออกเดินทางต่อ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อเดินทางกลับไทยแล้วครับ เป็น EP สุดท้ายของทริปก็ว่าได้สำหรับ EP นี้ ตอนนี้อยู่ที่สามัคคีชัย เดี๋ยวพาย่างเบิ่งตลาดเพิ่นจักหน่อย เราก็บ่ได้แวะโดนแล้วล่ะสำหรับตลาด เราบ่ค่อยได้เข้าตลาดปานใดช่วงนี้ แล้วบรรยากาศครับที่ห่างหายไปโดน โอ้ ยังคักคือเก่า พู้น อากาศก็ดีครับ บ่เย็นปานใดประมาณ 20 องศา พอดี พี้ อุ้ย เห็ด มีเห็ด มีปลาครับ ผักนางแง่ต่างๆ แต่หลายอีหลีแม่นปลา เดี๋ยวพาย่างเบิ่งปลาทางพู้นครับ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆครับ โอ้ย สนั่นปั่นป่วนเลย อุ้ย สารพัดปลาอีหลี แนวอยู่แนวกินธรรมชาติครับ คักอีหลีตลาดนี้ ตลาด อิหยังวะ ข้างสะพานนี่นะ สามัคคีชัยอัตตะปือนี่ล่ะครับ นั่นน่ะ โอ้ย ปลา ทางที่เป็นผัก ตลาดนี้ผมเคยมาประมาณ 3-4 เทื่อครับ แต่ก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใดสำหรับช่วงนี้ กายซื่อๆ แต่มื้อนี้เป็นมื้อเดินทางกลับแล้วครับ ก็เลยมาแวะจักหน่อย เบิ่งบรรยากาศ เก็บบรรยากาศจักหน่อยครับ พู้น ตอนนี้ประมาณ 6 โมงเช้าครับ 6 โมงครึ่ง ลูกค้าก็พวมมา แม่ค้าตั้งร้านแล้วพอดี บักพร้าวครับ หน่วยละ 130,000 เอื้อยเลาว่า 130,000 นี่ ตีเป็นเงินไทยนี่ 200 พู้นเดะ เฉพาะเลาห่ออย่างดีครับ
ไปขายบ่ขนมซื้อแท้ซื้อว่า ขอบใจเด้อ
ครับผม อิหยังนี่ โอ้ บักขามป้อมแหม โอ้ย สอบบักใหญ่เลย
ใส่ขี้เขียด
เขียด อุ้ย อ่ะแม่
ขอบใจ
อ่ะ
ลูกเอ้ย มาลูกเอ้ย เอ้ย นี่ระบบ
แม่ โอ้ เอื้อยแล้วได้แล้ว
ใส่ขี้เครื่อง
เป็นได้ใส่อยู่บ่นี่
บ่ บ่ได้ใส่
ถ้าใส่ขี้เขียด
เนี่ย จะคือว่าใส่ขี้คาด
ใจเด้อ ขอบใจเด้อ
ราคาต่างกันบ่แม่ ใส่กับบ่ได้
ก็คือกัน
ขายส่ำกัน
ขายส่ำกัน
นี่เราใส่ขี้อยู่นี่
เราบ่ใส่แล้วขี้ขาย
<laughs>
ใส่ผู้บ่ดูกันบ่เศร้าใส่
ใส่ขี้เขียดน้อยอะ เป็นบ้านเฮาก็แกงเบิดเลย ไอ้เราใส่ขี้
ไอ้ไม่ใหญ่เลยครับ
อ่ะแม่
เอาใส่ถุงมึงก็น่าจะ 20,000
ผู้เฒ่าหลายหลาย อ่ะแม่นี่ไปนำ
อิหยังของเจ้า
ครับผม อิหยังนี่แม่นี่
อันนี้แมงปลาซิว แมงอันนั้นแซ่บ
อู้ ปลาซิวบ่
เออ มันมีแมงไม้นำ
โอ้ ปิ้งปลาได้แล้วนี่ นี่ ปิ้งปลา
เอา 20,000
จ้า เอ้า
ดึงบ่ขาดละบัด
กำลังใจ เอาเงินก่อน
ขอบใจเด้อ ได้มาเด้อ
ครับผม
จ้า
เดินทางปลอดภัยเด้อ
สาธุ
อิหยังบ่นี่อิหยังนี่เอ้ย
บอนหวาน
โอ้บอน บอนหวานครับ
เป็นแล้วบ่
เอาเพชรจั่งใดกินได้
ออม
อ้อม
ขั้นจังได
เป็น
อ้อมใส่กระดูกหมูแซ่บบ่แม่
ขั้นทุกมื้อบ่
ใส่เจ้านางกระเบื้อ
เมื่อใด
บ่เคยกินจักเทื่อ
กินบาทบ่จังได
บอนหวานครับ
หยอกเลย เป็นแล้วพร้อม
อ้อมใส่กระดูกหมูเหรอ แซ่บเหรอ
20,000
เอาหลายเลยคือหลายแท้
ดีเอาเดี๋ยวพี่เป๊ะโลนึง
พอแล้วมันสิหนัก อันนี้ไปนำ
ใจขอบใจ
ครับผม
คนละจะคือเฮา
โอ้แม่เราขายส้มตีน
เลี้ยงไก่ไว้แน่เขาก็เอาคำมาแลกเอา คันว่าเอาคำแลกไก่
ครับ
บ่ได้แลกบ่ช่วงนี้ คือบ่เลี้ยงในไก่
เอาแม่
ใจกับใจแลกไก่เนาะ
เออ
ส้มตีน
บ่ได้แลกเลยว่าไก่
เรียงกันบักหอยบ่น่ะ
ไก่มี
ฮะ กี้ กี้มันแนวใดวะโอ้เรากีบบอกแล้ว
หอยอิหยังก็
หอยกี้
หอยกาบกี้เขาเอากลับกันกับหมีกาบก้อย
หอยกี้หอยกี้
เอาทั่วไป20,000
นี่นี่นี่ผักอีขู่นี่
ไป
ตุ้มบักใหญ่หนึ่ง
เอาสิเอาไปตำเจียวเฮ็ดบุญ
เออ ตุ้มบักใหญ่หนึ่ง โอ้ทางนอกเพิ่นขายห้ำนะครับ ลืมบอกไป บอล เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วจะมาครัวหน่อยกับปิ้งปลา
เอา
เอาจ้ะเอาไปนำ
นี่ดิเอานี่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 เขียวๆนี่
เอาเขียวๆไปนำเฮ็ดบุญ
ทางนอกเพิ่นขายห้ำนะครับ เริ่มถ่ายให้เบิ่งมีห้ำมีข้าวปลายมีข้าวอยู่โซนด้านนอก ประมาณนี้ละบรรยากาศตลาดเพิ่น คึกคักคือเก่า หลังจากนี้ก็สิเดินทางต่อครับลงเมื่อทางพุ่นละเดี๋ยวสิไปแวะ ตลาดคันแท่นาอยู่บ่ได้แวะเหิงเติบล่ะเดี๋ยวสิไปเก็บบรรยากาศให้เบิ่งสำหรับการเดินทางมื้อนี้ไปครับทุกคนเดินทางต่อ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งครับสวัสดีช่วงสายๆตอนนี้ผมเดินทางมาฮอดหมู่บ้านอิหยังก็บ่ฮู้ มักบรรยากาศของหมู่บ้านเพิ่นครับ แดงจึ่งครึ่งเลย บ่แม่นทาสี เสาก็แดงเพราะเสาเรือนก็แดงเพราะเรือน ลุงแม็กว่า <coughs> โอ๊ย สมัครกำไร ลุงแม็กว่าแวะแจกขนมน้อยหนึ่งเพิ่นว่า แดงดีแฮง เบิดแล้วบ่นี่ เบิดแล้วเล็กหน่อย
เดี๋ยวก็มา
เอาขนมมาขนม บ้านยังนี่พ่อ
หลักหายสอง
บ้านคุ้มละ56
ฮะ
หลัก56อ๋อ
บ้านคุ้มรักหา16โอ้
อัตตปือ
เอ้มาละ มา ผู้ละเท่าไหร่
หายรถสองอันสามอัน บ้านร้อยต่อระหว่างปากซองกับ
มา
อัตตปือนะครับหลัก56ลง
เบิดแล้วบ่นี่
ภูเขาลงมาก็จะเจอบ้าน
เบิดล่ะ
แดงๆจังน้อยว่าบ้านนี่เป็นบ้านที่ดินภูเขาไฟ
<laughs> แดงยิงเครื่องเลยบ้านเพิ่น
ปลูกมันบ่ ปลูกมันปลูกสาลี
เดี๋ยวเด้อข้าวหนึ่งเด้อ ข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งถามหมู่ก่อน
ปลูกมันเนาะ
เอาเลยบ่
แจกเลย แจกเลย
อ่ะคนละสาม
มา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 
ครับผม
จาหนมจาหนม จาโดย
เอา
จาโดยเหรอวะ
ครับผม
เด็กๆเก็บให้
เอา เอา
อ้าวจาหนมจาหนมมามามาไปอีกจาหนม
เอา เดี๋ยวเที่ยวอีก
อากาศเย็นๆแต่ว่าช่วงเที่ยงๆก็อุ่นดีคือกันครับ
เอา นี่
เด็กๆก็คือเห็น
อิหยังล่ะหอบอิหยังล่ะหอบห่อขนม
โอ้หัวจักหนบน้ำเว้ยเก่งแท้ว่ะ โอ้ยเต็มปากเลยยังเต็มปากอุ้ยโยบัดนี้
อ่ะ โอ้ยเพิ่นนี่เต็มเอือกเลยขนมเพิ่น เอาเบิดกองเลย เดี๋ยวถาข้าวหนึ่งเด้อ
มันเฮ็ดหยังอยู่
มาหลายแล้วเว้ยบาดนี้
เฮ็ดหยังอยู่บ้าน เล่น
จักหลังคาเรือนแม่เฮือน หลายหลังคาเรือนบ่ เอาเอาไว้ไหมผู้ละสาม
เล่น นอน
เอา
จ้าโดยแล้วบ่นี่จ้าโดยเตียงแล้วบ่
เอา ครับผม
จ้าโดยแล้วบ่
เอาละ
ยัง
อีกอันหนึ่ง เอา เอา
อ้าว จ้าหนุ่ม
อุ้ยมาแดดแท้
แดด
มื้อนี้ เอา
จ้าหนุ่มเล็กหน่อยได้
ฮะ
ผู้ใหญ่ก็อยากให้จ้าบ่ อยากจ้าให้กัน
ฮะ ได้แล้วบ่ เอาไป
ได้แล้วให้ยังบ่ได้
เอาอยู่ไว้ฉลุนนะ
นี่ผู้สาวนี่
ไว้ฉลุน
ผู้สาว
เอา
เล็กหน่อยรุ่นใหญ่กำลังสิเป็นสาว
เอา
รัก56อัตตปือ ลงจาก
ได้แล้วตัวนี้ ไปได้แล้วบ่เอา
2 กิโลไปหอด ทางแย่ไปที่ นี่ก็เดินทางยาวๆครับ
อ่ะ
ไปนอนอัตตปือ จากขนม
ถือไว้ก่อน
เคยแย่
เอาอีกอันหนึง ใส่หันพอได้อ่ะอีกอันหนึงนี่
จ้ายังคือ จ้าวี
เอา เอา ฮะ หลายอยู่ตัวนี้ ฮะ <laughs> อ่ะ เนี่ยเฮียอีกกันเฮียเฮีย ฮะ ผู้ใดท่านใดได้
เอาขึ้นมาห่อหนึ่ง
สู้บ่จักเถื่อวะ
อ๋อมันก็ต้องเปลี่ยนแหละเนาะมันสิหลายกว่าหมู่
เอา
เอาคนละสองก็พอ
เอา
ให้คนละสองนี่เดี๋ยวพ่อใหญ่เอา
อะ
เปลี่ยนบ่
เดี๋ยวเด้อ เรียกหลานศาสตร์เลย อันเนี้ย ได้แล้วบ่ ฮะ ได้แล้วบ่นี่ เอา
มีปลา มีกระป๋อม มีนก มีหนู
ได้แล้วบ่นี่ เอาไป เอา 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 ได้แล้วบ่นี่ ได้แล้ว ได้แล้วบ่นั่น ได้แล้วบ่ เอา
เออ ยิ้ม
พุ่นอามี พุ่นอามีนำพุ่น ได้แล้วบ่ขนม ได้แล้วบ่ ได้บ่แล้วเนาะขนมนะ ครับผม สิเบิดล่ะ มาสุดท้ายล่ะ อ่ะแม่
จ้ะ
มาแดดแท้มื้อนี้ เอาพ่อ เอา ได้ เบิดพอดี ครับผม อู้ย หลายอยู่ตัวนี้ เด็กน้อย <laughs> หมู่บ้านเนี่ยครับ ผมมาลืมละ บรรยากาศแบ่งปันน้ำใจเล็กน้อยครับ ระหว่างการเดินทาง สำหรับทริปนี้ นี่ก็เป็น EP สุดท้ายละ เดี๋ยวสิเดินทางไปอีก แจกอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพราะว่าของเขาก็ยังหลายอยู่ ไป เดินทางต่อบัดนี้ อุ้ย อย่างคักเลย เหี่ยนำก้นกันหลายๆ
มันแนวไหนเดี๋ยวนี้ ขายมันแนวไหนเดี๋ยวนี้
อีหยังแม่
มันเหิม
มันเหิมแนวไหนเดี๋ยวนี้ บ่สุกบ่ ขายมาเบิ่งกัน
ใส่มา โอ้ นี่บ่
บ่ขายบ่
มันเหิม
เออ สิจ้างกระโดด
ฮะ
มาเอามีก่อนนะ ปลาป๋องก่อน
บอกเพิ่นมาเอานั่นน่ะแม่ บอกเพิ่นมาเอานี่ก่อนน่ะ มาเอานี่ก่อน มาเอานี่ก่อน
โอ้ย บ่จับดอกนะ ขายยังไงนี่
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ข้าวหนึ่งเด้อ เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเอาปลาป๋อง
เอานี่ไปก่อน
มันยังว่ากัน ใช้มัน แม่ เพิ่มนี่บ่ เหลืองๆ นี่บ่ ขายยังไงบ่เนี่ย
มันเหิมมาซ่าน บ่เคยได้ยิน เอ้า
อีหยังจักกระโดด
เอ้า
อยู่บ้านใด
บ้านสะปวน คอนะแม่
เดี๋ยวเด้อ ข้าวหนึ่งเด้อ
ข้ามห้วย
เพิ่นพอกระเทือนเว้ย ให้เพิ่นซะตัวนี้
ข้ามห้วยไปพุ่น
เอา ให้เพิ่นซะ แม่จะเอาปลากระป๋อง
ขอเงิน
ขายยังไงบัดนี้
อ่ะแม่
เออ สาธุ
ครับผม มันเบิดเลยบ่นี่
ยัง ยัง ยัง
บ่แม่น แม่นมันคือกันเบิดบ่นี่
เออ มันหมด
เอาแม่
มีเงินจ้างเลยลูก สิจ้างเฮือจักหันคอนำลูก
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ
ฮะ อ้าวเบิดแล้วมันบ่นี่
ยัง
ใส่ของเจ้าออกมากองเบิ่ง เออได้ทุกคนได้ทุกคน
ได้คือกันแม่ได้อยู่ เอ้า
เออ สอง
เหลือป่องหนึ่งว่ะ
ขอให้แม่อีต้นลูก
มันคือบ่ลื่นกันบ่ล่ะ เอา
ต้นแล้ว
เออ มันก็ต้นได้แม่
เท่าไหร่ของเจ้า
ขายบ่ อุ้ย มันอีหยังวะแนวนี้วะ มันอีหยังคือบ่เคยเห็น มันสำปะหลังบ่ หรือมันอีหยังเลย
มันเหิม มันในต้น
มันต้น
บ่ มันเหิม มันเหิม
มันเหิม บ้านเฮาเอิ้นมันหยังครับ บ่จักคือกัน แล้วพากันไปเก็บมา เดี๋ยวเด้อแม่ คราวหนึ่ง คราวหนึ่ง ซื้อซอย
30 แล้ว 40 ตัวได้ขอนำลูกเพิ่นแล้วสิซื้อเพื่อจ้า
มันเหิม
ปาไป 50
ขอ
ของเจ้าเด้
50
50 คือกันบ่แม่
เอา 50
ขอให้ข่อย ข่อยบ่มีมัน ขอให้
ฮะ
ใช้มันเจ้า
ข่อยบ่มี
บ่มีมัน
บ่มีมัน บ่มีมัน แล่นไปพุ่นน่ะ แล่นมา
ข่อยบ่มีมันนำหมู่แล้ววะ
มีหยังซั่นเจ้า
ฮะ
ปลากระป๋องก็ได้สอง
เออ ปลากระป๋องได้ต้นหมู่ ได้สองป๋องพุ่น
มันก็บ่มี
ขอนำแม่อีต้นแม่
เอาสี่เอา
อยากกินข้าวบ่ทัน
เอาซ้ำหมู่
เออ ขอกักขอลูกให้ระบอก
ซื้ออันนั้นข้าวบ่ทันได้กินข้าวซ้ำ
แม่ดิ
เอาห้าซ้ำหมู่
เออ ขอบใจเด้อ
บ่ ได้ผู้ละห้าซ้ำกัน
อย่าเอาลื่นกันเถาะแม่ เอาซ้ำกันหั่นละ
เอาป๋อง เอาป๋องคืนมา มันลื่นหมู่
<laughs> สวัสดีช่วงสายๆ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดคันแทนาข้างทางคือเก่าครับ ตลาดที่ขายของอยู่ของกินตามฤดูกาลตามธรรมชาติครับ หม่องนี้ละ แต่กี้นี่สิขายยาวไปเลย แต่นี่แนวขายบ่หลายครับ แบ่งเป็นสองฝั่ง เออ รถมารถใหญ่ เบ้ย คือขนใหม่ครับแท้ มันเบิดป่าแล้วบ่ เดี๋ยวผมพาขายเบิ่งครับ สำหรับบรรยากาศตลาดเพิ่น ก็มีแต่ชาวบ้านนี่แหละ บ่แม่นแม่ค้าเต็มโตดอก หาจั่งใดก็มาขายคือกันหม่องนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่ จึ๊บ จึ๊บ
แม่ใหญ่ถังหนึ่งเอา
กบบ่แม่ มีแต่กบ
แม่ใหญ่ก็ถังหนึ่งเอา
อุ้ย กบนา
กล้วยกัน
กบนาธรรมชาติ เอ้า ซะก่อน
นี่อะไร
ได้ขนมมาพร้อม เอ้า มือมาดำแท้ โอ้ย ไปเล่นยังบ่มา
จะจื่อก็ได้อยู่อ่ะ ฮะ จื่อก็ได้อยู่อ่ะ
เอ้า
บ่ได้อีสังจะขายอยู่นี่ ว่าจะปลาเขาโง่มาแล้ว
อ่ะแม่ ครับผม มีกบนา เดี๋ยวฝากไว้ก่อนตัวนี้
ว่าเจ้าปลาแม่นบ่ บ่ได้ปลา
น้อยๆ นี่ โอ้ย ยังกินนมอยู่
เอาเลย
เดี๋ยว น้อยๆ นี่เอาอีก ยังมีแต่กบกับเขียดบ่ โอ้ กบเขียดธรรมชาติ เอ้า
โดย
เอาแม่
หาบกล้วยมาซอย
ครับผม เอาแม่
โดย โดย
โอ้ กล้วยคือหน่วยใหญ่แท้ กล้วยหยังนี่
จัน
เดี๋ยวซื้อซอยทุกคนล่ะ ผู้ละรายการ เขาจะ 50 เนาะ
ฮะ
ฟัง ฟังมานี่
โอ้ ละความเทเขียด แม่ได้แล้วเนาะ
เออ ได้แล้วลูก ไอ้เด้นี่
เดี๋ยว ฟัง ฟัง ก็คือทั้งเบิดก็คือติปหนึ่งไว้
เอาแม่ อันนี้ก่อน จังใส่ถุง มีกบมีเขียดได้ฟังผลครับบัดนี้ มีสองจุ่ม ส่วนก็จะเป็นกบเป็นเขียดนี่หลายแน่ นอนยามเฮ็ดเห็ดเบิดแล้ว คือบ่ได้มานั่งพี้ มันแดด ฮะ อีกอันหนึ่ง กบเขียดด้วยกันบ่ครับนี่ เอาเลย โอ้ มีแต่กบ กบเขียดหลายแฮงช่วงนี้ เอ้ย
เออ ขอบใจเด้อ
อ่ะ เอ้า เดี๋ยวอีก เอ้า หยิบยากแต่ เอ้า กบเขียด เอาแม่
ขอบใจเด้อ
เอ้ย เดี๋ยว
ขอบใจเด้อ
โอ้ แม่เรามีไข่มดแดงเสียวะ เท่าไหร่ละแม่แนวนั้น
20
พอกระเทือนไป เอ้า เอาอีก ขานถือกลับไป อ่ะ อ่ะ อันนี้ จังบ่ได้ถือลบไป เอ้า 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 แม่ เจ้าไปถือกลับไป
ขอบใจ
<laughs> มีบักฮุ่ง มีกบ มีเขียด มีไข่มดแดง โอ้ เห็ดก็เบิดแล้วเนาะ เห็ดเนาะ เขียดอันนี้ เขียดตัวหลายๆ ไหม มา จะไปไว้รถ มีแต่กบ มีแต่กบบ่ เขียดก็มี โอ้ย ไปปล่อยใช่เนาะ
กล้วย
กล้วยก็แม่นบ่แม่
แม่น
อ่ะ นี่ก็ปู โอ้ แม่น เขียดคือกัน
แม่อยากเพิ่มมาเพิ่มผัก เอาเมืออ่อมใส่เขียดบ่
บ่ได้กินหรอกแม่ เอาไปขาย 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 อันนี้ก็จะไปปล่อยได้เขียดนี่
เอาไปปล่อย
บ่ได้กิน บ่มีหม่องเฮ็ดกินได้ แม่น พาคนเดินทางต่อ ได้เขียดหลายถุงเติบ